พิษณุอ่าที่ปราจีนบุรีขออภัยนะครับ มีข่าวค่อนข้างที่จะฮือฮาทีเดียว ถือฤกษ์งามยามดีในช่วงตรุษจีนนี้ จัดพิธีแต่งงานหญิงแต่งหญิงครับคุณผู้ชมฮะนี่เจ้าบ่าวของเราเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าดูผ่านๆนี่โอ้โห
อืมสาวหล่อ
นะเหมือนผู้ชายเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
จัดที่บ้านตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองนะครับ เจ้าสาวก็คือนางสาวประภาพันธ์ทักษิณอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนเจ้าบ่าวที่กำลังเดินผ่านประตูเงินประตูทองเนี่ยนะครับ ก็คือนางสาวจริยามีชัยอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ทั้งสองนั้นก็คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนตลอด สาม ปีนะครับ ก็เลยปรึกษาพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายว่าอยากจะแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี
ค่ะ
เพราะว่าสังคมไทยทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับ ก็เลยจัดขบวนสินสอดทองมั่นไปสู่ขอกันตามประเพณีไทยนะครับสินสอดเนี่ยเงินสด
ค่ะ
สามแสน บาทนะครับ แล้วก็ทองอีก สอง บาทนะครับ ก็เรียกว่าเป็นวันที่พวกเขาภูมิใจแล้วพ่อแม่ก็ร่วมยินดีด้วย
ใช่ เดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างแล้วนะคะสำหรับเพศทางเลือกนะนะคะสำหรับเพศทางเลือกนะความรักไม่มีเรื่องของเพศมาเกี่ยวข้องนี่อ่ะไปดูเรื่องของนักเรียนกันมา
อืม ครับอืม ครับ อืม อ่ะ